กัดบ่นี่
ครับ จ้า เกี่ยวง่ายสิ
มันกัดบ่
เทิงหญ้าเทิงเงิน
โอ้ย
เขานั่นล่ะ หญ้ากับเขามันอยู่นำกันนั่นล่ะ
โอ้ย อาศัยหยังกับ
ไป แม่มันเขาคือแม่นหญ้านี่
เขาก็มีอยู่ดอกป้านไป ใส่ก้นเกี่ยวคือสิบ่ไหว
โอ้ยจะว่าเถาะ ถ้าหญ้าหนาปานนี้ โอ้ปลูกผักตัวนี้
เขียว
หญ้าท่วมเขา
เขาท่วมหญ้า สวัสดีครับ ปาดผักบุ้งเรางามแต่ได้ถอนแล้วตัวนี้ ถอนแล้วถอนแล้ว
ไอ้ยี่ดอกมันแปลนเนาะ
โอ้ยมันสิมีเขาบ่นี่
โอ้ยมันบ่เห็นหอดเขาตัวนี้
มันบ่เห็นหอดเขา มันสิมาเกี่ยวหยังล่ะบัด กลับมาวันที่16จะมาเบิ่งอีกบ่ทันแก่ปานใดดอก
เป็นย่างต้องตั้งคนกันนะ โอ้ห่วงนี้ หญ้าในอุตลุดเลย ถ้ามันตัดแต่ช่วงเท่านั้นมันก็สิโอเคอยู่เดะเนาะ
ไป
ช่วงที่มาตอนนั้นแหม
นี่บ่
แม่น
ผมตัดแล้วเขา
บ่ช่วงที่เจ้ามาพาข่อยมาตัดตอนนั้นเราก็ยกเลิกไปแหม
ผมมาตัดอีกรอบสองนี่นี่
บ่
เออมันได้ใช่ไหมครับนี่ มันบ่ตัดเองก็มาตัด ตัดใส่ตัวนี้มันตัดมันจังได้เห็นเขาก็มีอยู่เขา
มีเขาน่ะมีเลยแหละแต่หญ้าเนี่ยตา
ก็มีเขาก็มี หาอยู่ดอก ต้องไปเลือกเอา ก็ได้ส่วนอยู่ดอกเนี่ยป่านลงไปหั่น
เขาแซมหญ้า เขาล้อบานบ่ได้ เออ
ฮะ
เออมันก็ยังเห็นอยู่ดอก
เออกันตรงนี้ลงไปใต้นี่ละ
โซนนั้นก็ยังเห็นอยู่นั่นโซนเขา
ผมอยู่
โซนนั้น
นี่เหรอ
เขา
ปลูกโซนผลก็มีอยู่
มีเขามีแต่แค่หญ้าขึ้นท่วมซื่อ เขาหนาเด้นี่
งานผมก็ว่าเขาหนาอยู่
เขาหนาเด้บ่แม่นบ่หนาเด้ดอกเฮีย แค่หญ้ามันขึ้นคุ้มซื่อ รถเกี่ยวเขาตำก็เรียบร้อยโอ้ ถ้าว่าคนเกี่ยวนี่โอ้ย
มันบ่ได้
หมุนบ่แตกครับ หมุนบ่แตกดอก เจ้าเฮ็ดหยัง
ถ่ายรูป มันก็มีอยู่ดอกต้น
มีเมิดเลี้ยงเมิดนี่เฮือเลยเนี่ย อันในส่วนหม่องแก่ข่อยตัด
งานก็ลงไปแต่ผิดละก็มี
ได้อยู่ได้อยู่ อีกจักประมาณที่เท่าไหร่18บ่
หลังวันที่16เข้ามาอีกเป็น
10 17 18เกี่ยวเลยพอดี
มีบ่ แม่
แม่นครับ วันนี้11บ่2 3 4 5 6อาทิตย์หนึงอ่ะ
สิได้เวิ้งอยู่ดอกแต่สิคิดว่า5 6สอบ ไก่มันนั่นมันสูบน้ำเขาบ่ถึง พุ่นส่วนพุ่นก็สิมีหรอก
เลี้ยวไปเลี้ยงอยู่พุ่น
หาย้อนเอาแล้วจำเนาะ รถคูโบต้ามันได้อยู่ดอก
แม่น
มันบ่เป็นรถเกี่ยวใหญ่
แม่น กลับทางเก่าบ่กลับทางนี้
ตกไปข้าง
บักหญ้าหนองหลาย
นะ
เจ้าออกก่อน
มาจังบ่กัด
แม่น
บ่พาดอกเนาะบ่ยางมัน
เอาเบิ่งปลาควันแหม่
นี่จาน
<laughs> ฮะ
ถ้าบุญบ่ลงไปน้องๆหูมันมีหรอก
บ่เดี๋ยวไปกับฮู้แล้ว มันกินหมดแล้วเด่นนกกระย่างกินหมดแล้ว
ปลาบ่
แม่น พอย่าง โอ้หก
คันนี้พี่นะ
อืม
คันนี้กับคันหัน ลง คันใดซ้ำเนี่ยเนาะ แต่ว่าอยู่ในหันมันก็สิมีอยู่หรอกวะในป่าหญ้า
ถ้าเขาดำนี่มันสิเห็นหญ้าบ่ท่วมแม่นบ่
มันมีสองประเด็นนะจ๊ะ คันดำน้ำบ่มากกับซ้ำเก่าอีพอ
อืม
คันดำน้ำมันขึ้นอยู่กับน้ำ เข้าใจทั่วทำอยู่
วันนี้มันแปลไปถิ่มคือถิ่มคักถิ่มแน่แท้นำ
จ้า นี่มันก็ไหลลงสานี่ครับแต่ว่า เพิ่นคันตะกี้น้ำมันอุดมสมบูรณ์บ้านเฮานั่นมันมาเป็นมันบ่ขาดช่วง
อืม อืม
บ้านนั้นคันน้ำมาคันหน้าดำดำเอาก็ซ้ำ บ่
ไปได้อยู่ดอกไปกินอยู่
ซ้ำเนี่ยหลังจากวันที่16
อืม แม่น
ยังมาเบิ่งช่วงอีก บอกรถเอียนกับรถเอียน มันสิได้ใช้รถเกี่ยวจะหีดเด้นี่
ก็โอ้ยจะเอาคนถอกผู้ขาย้อม8
ไว้
มือสิคุ้มบ่
มันนำจังสันนำนะ คันรถมาเขาถากออกไปเลยเด้ อันมอง
เขาเกี่ยวสิไปเกี่ยวหยังล่ะ เกี่ยวถืกจักตอหญ้ามือเลือดหมดเลย รถเกี่ยวตามเขาเดียวแปลนเออเตอเลย
นี่เอาแต่เม็ด
เออ
เพราะว่ามีเขาอยู่ นี่สิซอยนี่ลงมานี่
เห็นสิว่าสิเกี่ยวในอุปการเมียก่อนเลย
ตักเอาหม่องใดนะ
จักสิตักเอาหม่องใดนะ อันนี้เขาบ้านผือ ขอนแก่น
เขาผสมหญ้า
เขาผสมหญ้าครับพี่น้องเอ้ย
ไปเข้าบ้านหรอกละ
โอ้ ผักบุ้งคืองามแท้
ปลูกจังสิบ่สามารถได้เด้มัน
เป็นหยัง
ผู้ใดมันเจ๊กสามยอด ผักบุ้งไฟแดง ดูดิ
สามยอด 40 บาท
สามยอด 40 บาท อยู่ร้านข้าวต้ม 40 บ่ได้หรอก การผสมมันหมูกรอบ
เออ
กับมันปลาเค็ม
ที่ไม่เฮาลงเฮาสามยอดสิ ซื้อมาเฮาเป็นกำละ 10 บาท
ครับ เดี๋ยวนี้ก็สิตักให้เรามาส่วนที่สิพอได้ สิไฟพวกผีมา น้ำบ่มา
ว่าน้ำบ่มีเนาะ ห้องนี้ก็ซ้ำบ่ได้หยังเลยนี่
แต่มายากตามเอา ร่มหยอกไฟ
เห็นแต่ใบวี่วี่อยู่ ไป ขึ้นรถเฮาสินี่
แม่ผมกลับเด้อ
จ้า มื้อใดมาเกี่ยว